สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำหนังสือเรียนภาษาไทยนะครับ หรือว่าหนังสือเรียนมานีมานะนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ ในเล่มที่สองนะครับ มารีวิวให้ชมกันนะครับ ข้างในจะมีรายละเอียดที่สำคัญอย่างไรบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
นี่ก็เป็นหนังสือเรียนภาษาไทยนะครับป ห้า เล่มที่สองครับ เปิดเข้าไปดูด้านในเลยครับ สารบัญนะครับบอกว่ามีอยู่ จากบทที่สิบเอ็ดถึงบทที่ยี่สิบ นะครับมีอยู่ด้วยกันสิบบทนะครับ เริ่มที่บทที่สิบเอ็ดครับชื่อบทว่าเยาวชนคนดีนะครับ ทางราชการนะครับจัดการชุมนุมเยาวชนนะครับซึ่งโรงเรียนนะครับก็ได้ส่งปิตินะครับเป็นตัวแทนนักเรียนนะครับเข้าไปร่วมชุมนุมนะครับ ปิติก็ได้ไปที่ สถานที่ต่างๆนะครับในกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นวัดพระแก้วนะครับภูเขาทอง พระที่นั่งอนันตสมาคมสนามบินท้องฟ้าจำลองนะครับ เป็นตัวแทนโรงเรียนแล้วก็ได้รับใบประกาศนะครับ บทที่สิบสองครับชื่อบทว่าเกียรติศักดิ์นักรบไทยนะครับ บทนี้กล่าวถึง เจ้าพระยาจักรีนะครับหรือสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับ มีคำกรนะครับเนื้อหาบทนี้เป็นคำกรซะส่วนใหญ่นะครับ นะครับได้พระองค์ท่านนะครับพบกับ แม่ทัพ ของพม่าก็คืออาแซวุนกี้นะครับ ซึ่งอาแซวุนกี้ได้ทำนายนะครับว่าพระองค์ท่านจะได้เป็นกษัตริย์ในอนาคตนะครับ บทที่สิบสามนะครับชื่อเรื่องว่าบุญบั้งไฟนะครับ ดวงแก้ววิ่งเข้ามาในห้องนะครับชูจดหมายบอกเพื่อนๆว่าฉันได้รับจดหมายจากเพื่อนชาวอีสานนะครับชื่อเด็กหญิงบุญโฮมนามสกุลบุญเมืองคำนะครับ อยู่ที่ป อยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองผือนะครับ ตำบลเขื่อนอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ในเรื่องก็เป็นการเล่าเรื่องของบุญบั้งไฟนะครับประวัติมีที่ไปที่มาอย่างไรนะครับ เป็นภาพบั้งไฟนะครับภาพคนไปทำบุญที่วัดนะครับแล้วก็มาถึงวันจุดบั้งไฟแข่งกันนะครับ มีการตีกองเสงด้วยนะครับ ในเรื่องนี้ บทที่สิบสี่ครับชื่อบทว่ากรรมของนายประกันนะครับภาพนี้เป็นภาพที่คุณครูไพลินนะครับ คลอดลูกนะครับเด็กๆพากันไปเยี่ยมเยี่ยมที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วปิติพูดว่าเตรียมบทกล่อมลูกให้คุณครูไพลินด้วยนะครับโดยบอกว่าจะใช้บท นกกาเหว่ากล่อมนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับกล่าวถึงนกกาเหว่าวนะครับซึ่งเป็นนกที่ ไปชอบไข่อยู่ในรังของกานะครับ คือกาเหว่านี่ไม่ชอบทำรังนะครับ ไปไข่ในรังกาต่อมาครับ กาก็ฟักแล้วก็คลอดลูกออกมานะครับ โดยที่คิดว่า เป็นลูกของตัวเองนะครับ จึงเป็นที่มาของว่านาย นายประกันนะครับ ตามภาษิตที่มีว่า อยากเป็นหนี้ให้เป็นนายหน้าอยากเป็นขี้ข้าให้เป็นนายประกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือกาเป็นผู้รับกรรมก็คือนายประกันนั่นเองนะครับ มาถึงบทที่สิบห้าครับ ชื่อบทว่าไทยช่วยไทยนะครับ ในเรื่องบทนี้นะครับกล่าวถึงมีเหตุการณ์น้ำท่วมที่ภาคเหนือนะครับ ก็มีการประชาสัมพันธ์ให้ บริจาคสิ่งของนะครับ โดยการเขียนคำโฆษณาบทกลอนต่างๆครับ เช่นนี้ครับ น้ำท่วมชาวเหนือช่วยเหลือเร็วไวใครมีอะไรส่งไปได้เลยนะครับ ตรงนี้เขียนว่า ชาวเหนือมีภัยร่วมใจช่วยกันเอื้อเฟื้อแบ่งปันสุขสันต์ชาวไทยนะครับ ภาพฝนตกหนักนะครับ ผู้คนอพยพนะครับ ท้ายก็มีการประชาสัมพันธ์นะครับ เพื่อรับสิ่งของบริจาคเพื่อไปช่วยชาวเหนือกันนะครับ บทที่สิบหกครับ ชื่อบทว่าศึกถลางนะครับ เป็นภาพนะครับ เด็กๆนักเรียนนะครับกำลังเตรียมตัวนะครับ เพื่อแสดงเรื่องศึกถลางนะครับ ภาพนี้เป็นภาพคุณหญิงมุกคุณหญิงจันทร์นะครับท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรนะครับ ที่เด็กนักเรียนในห้องนี้แต่งตัวเป็นนักแสดงนะครับ ภาพนี้เป็นภาพจำลองนะครับ การยิงปืนใหญ่ใส่ ข้าศึกชาวพม่าครับ นี่ครับคุณหญิงมุกคุณหญิงจันทร์ นี่เป็นรูปอนุสาวรีย์ของพระองค์ท่านนะครับ ทั้งสองพระองค์ บทที่สิบเจ็ดครับ ชื่อบทว่าเท่าเจ้าปัญญานะครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของที่มานีเข้าไปอ่านหนังสือในห้องสมุดนะครับ พบหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ ราชาผู้ชอบโกหกนะครับ ราชา องค์นี้นะครับชอบให้หาคนนะครับ มาเล่าเรื่องโกหกนะครับ ให้แกเชื่อนะครับ แต่ยากครับที่แกจะเชื่อนะครับ มีหลายเรื่องนะครับนี่ จะไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ แต่ถ้าใครเล่าแล้วพระองค์ไม่เชื่อพระองค์ก็จะสั่งให้เสนาเฆี่ยนตีนะครับ แปลกดีเหมือนกัน บทที่สิบแปดครับ ชื่อเรื่องอ่า หลงเชื่อนะครับ ชื่อบทว่าหลงเชื่อนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของนางสร้อยนะครับ ซึ่งบ้านอยู่ใกล้กับปิตินะครับ นางสร้อยนั้นมีลูกนะครับ ไปทำงานในโรงงานแห่งหนึ่งนะครับ โดยที่แรกนั้นมีคน สองผัวเมียนะครับคือสองคนนี้นะครับ มาพูดจาหวานล้อมพูดดีด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยลูกของนางสร้อยนะครับ ไปอยู่ ในโรงงานนั้นเห็นว่า เจ้าโรงงานนั้น เจ้าของโรงงานนั้น ทำสิ่งผิดกฎหมายนะครับปลอมเหรียญกระสาบนะครับก็ สุดท้ายหนีออกมาได้ก็แจ้งตำรวจมาจับนะครับ แล้วก็ มีการพูดถึงการโฆษณาชวนเชื่อที่เกินจริงนะครับ บทที่สิบเก้าครับชื่อบทว่าปลามหาการนะครับ บทนี้นะครับกล่าวถึงภาพที่เด็กๆนะครับพากันไปเล่นน้ำนะครับมีมานะวิรปิติชูใจนะครับมีเจ้านินไปด้วยนะครับนี่ เล่นน้ำอย่างสนุกสนานพอเล่นไปเล่นมาครับ จันทรนะครับร้อง ไว้ไว้นะครับสุดท้ายเจ้าเพชรนะครับหยิบฉมวกได้อย่างเร็วไวนะครับทิ่มฉมวกลงไปนะครับ ถูกปลานะครับตัวใหญ่ตัวนี้คือปลาชะโดนะครับ ทำให้เรารู้จักคำว่าปลามหาการนะครับซึ่งก็คือเจ้าปลาชะโด นั่นเองมาตั้งแต่คราวนั้นนะครับ นิสัยดุร้ายครับสำหรับปลาชะโด บทที่ยี่สิบครับบทสุดท้ายในเล่มนี้ชื่อบทความสามัคคีนะครับ เป็นการเล่าเรื่องของความสามัคคีนะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนนะครับเช่น พระเจ้าอชาตศัตรูนะครับ ออกอุบายนะครับทำให้ชาวเมืองนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ความสามัคคีแล้วก็ยึดครองได้นะครับ เรื่องนี้กล่าวถึงความสำคัญของความสามัคคีนะครับ แล้วก็มาถึงหนังสืออ่านนอกเวลาครับเรื่องแรกก็คือเรื่องการผจญภัยของผ้าขี้ริ้วครับ เรื่องที่สองครับเรื่องต่อมาคือเรื่องเมาคีลูกหมาป่าหมาป่าครับ เนื้อเรื่องยาวทีเดียวนะครับเรื่องนี้ หลังจากนั้นก็จะเป็นประมวลคำศัพท์นะครับ ประมวลคำศัพท์ ก็หมดจบแล้วนะครับสำหรับหนังสือเรียนนะครับชั้นป ห้า เล่มสองครับ